สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ ทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนา วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน พี่น้องขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่น แต่ละรอบเนาะพี่น้องก็คือสูตรวิ่งรูดแต่ละรอบเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบให้ท่านรอดูเลขเด่นประจำวัน เพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ว่าท่านจะนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะ พี่น้องคะทุกคนเรามาดูวันที่ สิบสอง ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ สิบสอง นะคะ ทุกคนจะให้เด่น ห้า และ หก เอิ้นควรให้แอดมินก่อนพี่น้องมือนี้จับเลขเข้านะคะ ทุกคน จับคู่ไม่เข้ามาเกือบเป็นอาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามันเป็นคู่ตัวเด่นพี่น้อง ให้เด่น ห้า และ หก นะคะ ทุกคนมา ศูนย์ หก ห้า เก้า ศูนย์ คู่ตัวเด่นมา ห้า หก หก ห้า นะคะ ทุกท่านเลขเด่นประจำวันมาไหมวันนี้ หก หก ห้อยมานะคะ ทุกคน หนึ่ง หลุดนะคะ ทุกคนสำหรับวันที่ สิบสอง เนาะค่ะเนาะ เอาหมักบ่พี่น้องไปรุ่นต่อค่ะ รุ่นต่อวันที่ สิบห้า นะคะ ทุกท่าน ศูนย์ หก ห้า เก้า ศูนย์ นะคะ มา หก ห้า เต็มเต็มแต่ใจก็ไม่สามารถทราบได้ว่าวันที่ สิบห้า จะเข้าหรือจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะเราก็เป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นแอดมินที่ไม่มีความมั่นใจกับใจนี่แหละพี่น้อง เรามาดูนะคะทุกคน จากที่ใจคำนวณได้วันที่ สิบห้า วันจันทร์นะคะ ใจได้ทั้งหมด ได้มา แปด ได้ ห้า นะคะ ทุกท่าน วันนี้ก็จับเลขมาได้เยอะอยู่นะคะ ทุกคนได้ เก้า คู่ ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบให้ เอฟ ซี ดันออกนะคะ ทุกคนคู่ไหนที่ไม่ชอบเด้อพี่น้อง เพราะว่าวันนี้จับเลขยากนะคะ ทุกคนจับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งเด้อพี่น้องค่ะ มาดูค่ะ แปด นะคะ แปด หก แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด นะคะ ห้อย แปด เจ็ด มาพี่น้อง ห้า นะคะ ห้า แปด ห้า หก ห้า เก้า ห้าเจ็ด ประมาณนี้พี่น้องคะ มักบ่เนาะค่ะพี่น้อง คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะก็คือห้าแปดแปดห้านะคะทุกท่านคู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่นะคะทุกคนใจมากแปดสามสามแปด ถ้าพี่น้องมากก็ตามใจได้เด้อพี่น้องเด้อบ่มักกับผ่านได้ค่ะพี่น้องมีเขาไม่หลุดทุกเมื่อเด้อค่ะ เลขเด่นประจำวันนะคะมารับชมกันค่ะเลขเด่นประจำวัน วันจันทร์อยู่ที่เลขสองและเลขเจ็ดเบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ดนะคะทุกท่านสองกับเจ็ดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนค่ะเอาไปใส่ได้เลยนะพี่น้องหลักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขทุกคนนะพี่น้องสวัสดีจ้า